โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมสุ่มเลขยิงปืนนะครับใครได้เท่าไหร่ยิงฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นสูงสุด5นัดนะครับโอเคประมาณนั้นมาคู่แรกออกมาเลยโอเคเราจะเริ่มจากขวาก่อนนะครับงั้นขวามือนะครับ สุ่มเลยแล้วกัน3ครับยิงฝ่ายตรงข้าม3นัดครับ โอเคชุดดำครับ จะได้เท่าไหร่ ได้3เหมือนกันใช่ปะ ได้3ครับได้3เหมือนกัน โอเค3นัดนะครับ ขวามือครับ5ยิงฝ่ายตรงข้าม5ครับ ยิงไปยิงไปเฮ้ยตายโอเคคู่ต่อไปนะครับผมเริ่มจากขวามือก่อนนะครับขวามือนะ
อ้าว
ยิง2นัดครับ ขวามือยิงซ้ายครับ2นัด โอเค ซ้ายมือครับยิงฝ่ายตรงข้าม3นัดครับ ขวามือโอเคยิงไป3นัดนะโอเคขวามือครับ ยิงฝ่ายตรงข้าม2นัดครับ โอเค มาดูกันว่าใครจะตายนะครับซ้ายมือครับ ยิงฝ่ายตรงข้าม4นัดครับดวงดีมากดวงดีมาก เอ้ยเชือดคอรอยังไงก็ต้องตายยังไงก็ต้องตาย
ติดคอรอ
<laughs> นะครับงั้นขวามือเลย ขวามือได้4เหมือนกันครับ นี่4นัดคืนไปดิ4นัดยิงคืนไปสวย เอาละครับซ้ายมือนะครับ1นัด <laughs> 1นัด1นัดกันหรือ1นัดกันหรือ
<chuckles> โคตรสวย
เอาละครับขวามือต่อนะขวามือต่อ2นัดครับผม2นัดโอเคซ้ายมือนะพี่จะเร็วๆหน่อยนะครับเพราะว่าวงจะบีบนะครับ4นัดครับผมได้4นัดแล้ว เชือดคอ
ตาย <laughs>
<laughs> เชือดคอบอกว่าฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย เฮ้ยนิ้วที่เชือดคอมันคมปะวะตายนิ้วเชือดคอตัวเองปะวะ
ตลาด
<laughs> งั้นเริ่มเลยจากขวามือ พ่อหนุ่มฟ้อนลำ <laughs> เริ่มจากพ่อหนุ่มฟ้อนลำก่อน เอาละครับ ได้เท่าไหร่2ครับยิงฝ่ายตรงข้าม2นัด2นัด ส่วนคนซ้ายมือนะครับ3นัดครับผม ยิงไปเลยดักจิบน้ำชาอย่างชิวๆเดี๋ยวรู้เดี๋ยวจะจิบน้ำชาในฝันหรือเปล่า <laughs> โอเคพ่อหนุ่มฟ้อนลำต่อนะครับ5นัดเว้ยเอาเรื่องว่ะ ยิง5 นัดเลยครับ
อะไรอะฟ้อนรำ
ลอยเลยกลัวเลยเกลือรอ โอเค เมื่อกี้เลยกลัวเฉยเลย <laughs>
กลัวใครพี่
โอเคซ้ายมือนะครับผม4นัดยิงคือไป4นัด นี่ไงนี่ไงฟ้อนลำเหรอฟ้อนลำเหรอ4นัดไปดีโอเคนะครับผมดูฟ้อนลำต่อ ดูฟ้อนลำจะได้เท่าไหร่4นัดเหมือนกันครับ ยิงคือไป4นัดอีกคือไปจะมีใครตายหรือเปล่านะครับตอนนี้
ไม่ตายกันสักที
โอเคไม่ตายไม่ตายไม่ตายเอาละครับ สายมือนะครับ1 นัดโอ้โห ได้1 นัดกันหรือ
เอ้ย
โอเคนะครับ1 นัดโอเคผู้ดูพอรับต่อนะครับ3 นัดครับผม ยิงไปนี่ไงยังไม่ถึง3ด้วยซ้ำเรียบร้อยไปต่อท้ายฝั่งที่เขาตายนะครับ
อ้า ว
คู่ต่อไปมาเลยครับก๊อตจิกับก๊อตจิตอนนี้ย้ายสถานที่นิดหน่อยนะครับเพราะว่า ดูเหมือนวงจะไม่เป็นใจนะครับอ่ะงั้นเริ่มจากขวามือก่อนนะครับขวามือนะครับก๊อตจิขวามือ ได้3ครับ ดี3นัดจะยิงหัวนะอย่ายิงหัวนะ ยิงแค่ตัวนะครับ โอเคก๊อตจิซ้ายมือครับ มาดูว่าก๊อตจิตัวไหนจะไปนะครับผม ได้4 นัดยิงคืนเพิ่มไปอีก1 นัดนี่ไงนี่ไงนี่ไงเป็นไรทำไมอ่ะได้ทำไมอ่ะ เจ็บไปดิครับขวามือนะครับขวามือนะครับ ขวามือยิง5 นัดโอ้โหนั่นนี่ไงใครจะได้นั่งบัลลังก์ใครจะเป็นคนได้นั่งบัลลังก์โอเคมีความสนุกเมื่อซื่น
มวนมวน
<laughs> โอเคนะครับงั้นก็จีซ้ายนะครับต่อไป ก็จีซ้าย ก็จีซ้ายได้3 นัดครับผมยิงฝ่ายตรงข้าม3 นัดครับ ดีไงดีไงดีเหรอดีเหรอได้แค่นี้หรือเปล่าเอาละครับขวามือครับ จะยิงคืนเท่าไหร่ ยิงคืนไป4 นัดครับโอ้โหคิดว่าซ้ายได้
อ๋อ
ใกล้ตายแล้ว
เอ้ย
เรียบร้อย โอเคนะครับคู่ต่อไปเลย
ยิงปืน
เอาละครับเริ่มจากเสื้อขาวก่อนนะครับตอนนี้ต้องรีบหน่อยเพราะว่าวงจะบีบเข้ามาใกล้บ้างแล้วตอนนี้โอเคเสื้อขาว5 นัดครับยิงฝ่ายตรงข้าม5 นัดครับ นี่เหรอเต้นเต้นเหรอจะได้เต้นจะได้เต้นต่อหรือเปล่าจะได้ไปต่อหรือเปล่า เอาละครับทางด้านซ้ายมือครับ1 นัดโอ้โห ไม่สมกับที่เต้นเลยเว้ย
<chuckles>
โอ้นะครับ ขวามือนะครับเสื้อขาวครับ เฮ้ย1 นัดเหมือนกัน1 นัดเหมือนกัน แต่ถือว่าขวามือได้ยิงเยอะกว่าแล้ว ได้เปรียบแล้วโอเคซ้ายมือนะครับ วิธี1 นัดเหมือนกันทำไมออกหนึ่งบ่อยจังวะโอเคนะครับได้1
<laughs>
นัดเหมือนกันขวามือครับตอนนี้เร็วหน่อยนะครับวงยังบีบแล้ว ขวามือยิง4 นัดครับได้4ดีไงตายหรือเปล่าตายหรือเปล่าตายหรือเปล่า เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย เอาละครับจะพลิกล็อกหรือเปล่านะครับสำหรับซ้ายมือนะครับมาดูกันว่า จะพลิกล็อกได้ไหมไป3 นัดครับผม3 นัดดีไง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 
มีมาเข้าวง
เอาละครับ เข้าวงหน่อยเข้าวงหน่อยเข้าวงหน่อยเข้าวงเข้าวงเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน อพยพอพยพก่อนอพยพก่อนโอ้
<laughs>
อพยพก่อนคู่เมื่อกี้คู่เมื่อกี้คู่เมื่อกี้มาโอเคขวามือนะครับ เดี๋ยวพี่จะซูมให้2ครับยิงเลยครับยิงฝ่ายตรงข้าม 2 ครับ
ยิงดิยิง ยิง
2เอ้ยเรียบร้อยนะครับ
เอ้ ย
อ่ะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราไปต่ออีกรอบหน้านะครับก็จะเอาคนที่เหลือเนี่ยไปต่อนะครับประมาณนั้นเรียกแถวเลยครับเรียกแถวเลยครับเรียกแถวเลยครับ
โอเคนะครับ
อ้าว music มาแต๋วเดี๋ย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 วเรียกฟอนลำ
<laughs>
รอบนี้นะครับก็จะเป็นรอบที่ต่อจากเมื่อกี้นะครับ เราจะเริ่มจากฝั่งขวาเหมือนเดิมก็มาสุ่มกันว่าขวาจะได้เท่าไหร่นะครับขวานะครับ ไป2ครับผมยิงฝ่ายตรงข้าม2นัดครับ โอเค2 นัดนะครับผมงั้นฝั่งซ้ายครับผมยิงฝ่ายตรงข้าม2นัดเช่นกันครับผม
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่ยิงช่วย1นัด <laughs> เกลียดจริงๆงั้นฝั่งขวานะครับ5นัดครับผมยิงฝ่ายตรงข้าม5นัด เริ่ม B5 แล้วเริ่ม B5 กันแล้ว โอเคนะครับอย่ายิงหัวนะอย่ายิงหัวนะครับยิงแค่ตัวนะครับ งั้นฝั่งซ้ายมือต้องแก้แค้นบ้างแล้วต้องแก้แค้นบ้างแล้วนะครับ มา5นัดเช่นกัน ถ้ามันออกซ้ำวะ นี่5นัด5นัดคืนเลย5นัดคืน5นัดคืนไปนี่ไงเป็นไงเนี่ยอย่าไปยิงเขาเยอะพอแล้วพอแล้ว <laughs> เฮ้ยมันจะแพ้หรือชนะเพราะกูเนี่ยกูว่าโอเคนะครับขวามือยิงแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ เอาอย่าไปดิอย่าขวามือนะครับงั้นต่อที่ขวามือนะครับขวามือ จะได้ยิงฝ่ายตรงข้าม2นัดครับผม นี่ยิงขึ้นไป2นัดนี่ไงนี่ไง เอาเลยครับผมซ้ายมือนะครับจะได้ยิงฝ่ายตรงข้ามเท่าไหร่2นัดเช่นกันครับออกซ้ำเฉย นี่2นัดคืนนี่ไงนี่ไง เอาละครับผม ขวามือนะครับเร็วๆหน่อยนะครับตอนนี้ ขวามือ3นัดครับผม ยิง3นัดเรียบร้อยเอาละครับคนชนะไปต่อท้ายฝั่งที่เขาตายครับผมงั้นนะครับคู่ต่อไปเริ่มจากขวามือเหมือนเดิมนะครับ ก๊อตจิจะได้ยิงฝ่ายตรงข้ามเท่าไหร่5นัดครับโอ้โหเปิดมาอย่างสวยนะก๊อตจิจัดไป จัดไปเลยนั่นแหละ สายมือชุดดำนะครับ จะได้ยิงฝ่ายตรงข้ามเป็น4นัดครับ หืออีกแบบ เหลือแบบอีกอันเดียวนะครับก็ได้เท่ากันแหละ แต่ก็4นัดก็ถือว่าได้คืนเยอะบ้างนะครับโอเคงั้นขวามือนะครับก๊อตจิต้องแก้แค้นคืนแล้วลูก ไปอุ้ย5นัดเอาเรื่องอ่ะก๊อตจิเอาเลย นี่เสื้อดำเสื้อดำเอ้ยตาย เรียบร้อยถือว่าจบไปบ้างครับสำหรับก๊อตจิครับ คู่ต่อไปนะครับเริ่มจากขวามือคนนั่งบัลลังก์นะครับ เอาละเตรียมพร้อม ได้เป็น5นัด นี่นั่งกินน้ำชาเดี๋ยวจะได้รู้ว่าจะได้กินน้ำชาต่อไหม เดี๋ยวจะได้รู้ฟ้อนรำเข้าไป <laughs> ฟ้อนรำเข้าไปเอาละครับสายมือ เอาคืนเข้าดักๆนะลูกเฮ้ย5นัดเหมือนกัน ยิงเลย นี่ถือว่าเท่าเทียมครับถือว่าเท่าเทียมไม่โกงถือว่าไม่โกงกัน งั้นขวามือต่อนะครับขวามือต่อ4นัดครับผม ลดลงมานะครับจาก5นัดเหลือ4นัดนะครับตอนนี้ฟอนเราเข้าไปฟอนเราเข้าไปฟอนเราเข้าไปสายมือนะครับ เลิกจีบน้ำชาแล้วก็มายิงคนได้แล้ว4ครับผม ยิงไปเลยยิงไปเลย โอ้โหเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเจ็บกันเจ็บกันทั้งสองครับบอกเลยเจ็บกันทั้งสองนะครับ เอาละขวามือนะครับ ยิงคืนไปลูกเอาให้ตายตอนนี้เอาให้ตาย <laughs> สอง ตายไม่ดีเหี้ย สองเฮ้ยไม่ตาย ไม่ตาย มันฟ้อนลำม้วนเฉยเลยมึงดูดิ สายนะครับ สายนะครับเอาให้ตายแล้วกันนะเอาให้ตายกันนะรอบนี้ยิงคืนไปเฮ้ยสองเหมือนกันอ่ะมันซ้ำอ่ะ สองโอเคเรียบร้อย ถึงจะไม่สองหรือว่าหนึ่งก็ตายนะครับเหมือนจะเหลือแค่นัดเดียวนะครับประมาณนั้นโอเคนะครับ งั้นเริ่มจากขวามือเหมือนเดิมนะครับก็จินะครับ ก็จิจะได้เท่าไหร่นะครับมา5โอ้โหเปิดงานอย่างสวยจัดไปก็จิเอาให้ล่วง เอาให้ล่วง เจ็บหนักมากนะครับสายมือนะครับงั้นต่อจากซ้ายมือแก้แค้นแก้แค้นไปเลย เอาคืนดัก4ถือว่ายังถือว่าเยอะอยู่มา ยิงก็จีคือครับ4นี่ไงนี่ไงเป็นไง เดี๋ยวพี่เอาให้เท่าเทียมกันดีกว่า 5 นัด <laughs> เฮ้ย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 มันยิงคืนว่ะรอบนี้มันยิงคืนว่ะเฮ้ย <laughs> ทำมันไม่ได้จริงว่ะโอเคงั้นขวามือนะครับก็จีมึงเล่นกูนะมึงเล่นกูนะก็จี <laughs> โอเค3นะครับก็จียิง3นัดครับ โอเค3นัด3นัดแล้วเนาะ งั้นซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือยิงก็จีเท่าไหร่ดี3เหมือนกันครับ ยิงไป3นัดโอเค ก็จีครับผม ยิงคืนไป2นัดครับผม2นัด พุยตอนนี้คือเจ็บกันแล้วอ่ะครั้งต่อไปเนี่ยคิดว่าน่าจะมีคนตายแล้วแหละนะครับ เอาละ งั้นซ้ายมือนะครับได้เท่าไหร่ ไปดูกัน2เหมือนกัน ก็จีตายไหมก็จีตายไหม ไม่ตายนะครับโอ้โหถ้าดีเยอะกว่านี้ตายแน่นอนเอาละถ้างั้นก็จี ตัดสินแล้วลูกไป หนึ่ง <laughs> ตัดสินอะไรวะเนี่ยตายวะหนึ่งเนี่ย ยิงเขาคือหนึ่ง หนึ่งอะลูกหนึ่งอะ เอา
กระสุนหมดมั้ง
กระสุนหมดอ่ะ เอากระสุนหมด
ไม่รู้ว่า
อะไรอ่ะมันกระสุนจำกัดไม่ใช่เหรอ อะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อะ อะไร
จำกัดป้าดูดิ
เปิดใบเปิดใบเปิดใบเป็นอะไร เอาไปยิงเองกูยิงเองก็ได้ปะ นี่ไง <laughs> นี่ไงนี่ไงเรียบร้อยก็จีเป็นอะไรลูก สงสัยจะ หิวนม <laughs> หิวนมแม่ <laughs> เป็นไรของมันวะโอเคก็ไม่เป็นไร ไอ้สองคนมันไปนั่งจีบน้ำชากันอะไรสองคนนั่น ได้จีบน้ำชาไปได้เพื่อนนะฉันจะกินเหล้า ตอนนี้นะครับเป็นคู่ชิงแล้วนะครับก็จิกับเสื้อขาวเนี่ยมีดวงแล้วก็รอดกันมาตลอดเลยนะครับ ตอนนี้คือชิงที่1แล้วถ้าใครแพ้ได้ที่2นะครับมาดูกันว่าดวงทั้งสองคนเนี่ยจะดี หรือดวงใครจะไม่ดีนะครับประมาณนั้น มางั้นนะครับเริ่มจากขวามือเหมือนเดิมนะครับขวามือ ได้ยิง2ครับ2นัดสำหรับก็จิโดนไป2นัดยิงไป นี่ไงนี่ไงสะดุ้งไปดิสะดุ้งไปดิ ก็จิ ยิงคืนเยอะไปเลยลูก จัดไป <laughs> หนึ่งก็จิหนึ่ง <laughs> มึงก็จะเอาเลยไป3ไม่ได้เลยวะจิเอาละครับ มาดูกันดวงกันว่า ขวามือเราจะได้เท่าไหร่ ขวามือ3โอ้โห3มา ก็จีโดนไปเจ็บหนักแล้วนะก็จีนะโดนไป5นัดแล้วนะครับ ถ้าโดน10นัดเนี่ยคือลวกแล้วจันก็จี5นัดไปเลยลูกตานี้มา3นัด ยิงเลย3นัดโอเค ขวามือนะครับ ถ้าได้5นัดคือจบเลยนะขวามือได้5นัดคือจบเลยนะครับ ได้5นัดคือจบเลย5นัดนะขวามือได้ไหมไป4ตายไม่ตายไม่รู้ครับ น่าจะไม่ตาย น่าจะเหลืออีกแค่นัดเดียวก็จิได้5นัดมีสิทธิ์เหมือนกันไม่รู้ว่าจะมีสิทธิ์ไหมแต่ก็จิแค่5นัดตายแน่นอน มา ก็จิ2โอ้โห2นะครับไม่รู้จะตายไหมน่าจะไม่ตายแหละ แต่มันฟ้อนลำดีใจไว้รอแล้วมันได้ที่1แน่มันได้ที่1แน่นอนเอาละครับขวามือ ได้ไป3ครับผมยังไงก็ตายครับผมบอกเลย เรียบร้อยเอา ยิงกันโดนดิ <laughs> ดันเดียวก็ล่วงแล้วบอกแล้วโอเคนะครับคนนี้นะครับได้เป็น 1,000 เพชรหรือว่า300 บาทนั่นเองนะครับ ที่1 ได้แล้วยังไงตอนนี้ที่1ได้แล้วมาชิงที่3นะครับคู่ชิงที่3นะครับก็ถ้าใครแพ้ก็คือไม่ได้รับรางวัลนะถ้าใครชนะก็ได้ที่3ประมาณนั้นส่วนก็จีเมื่อกี้ได้ที่2นะครับโอเคงั้นเรามาพูดถึงเรื่องที่3กันดีกว่าว่าใครจะ
โอ้โฮรางวัลเยอะ เฮ้ย
ได้ที่3ไปแล้วก็ได้รับรางวัลไปนะครับโอเคเริ่มจากขวามือก่อน5โอ้โห5เปิดมา5เลย
เอาให้ตาย
คืออีกแค่5นัด
เอาให้ตาย
ล่วงแน่นอน เอาละสายมือ5เหมือนกัน นี่ไงนี่ไงคือไป5นัดโอ้โหคือแบบเท่าๆกันอ่ะตอนนี้เลือดเหลือครึ่งๆเท่ากันนะครับเอาละ ขวามือนะ3ยิงไปดีดีเอาละครับสายมือ ถ้าได้5จบเลยถ้าได้5ขวามือจบเลย5เฮ้ยเรียบร้อย จบแน่เฮ้ย ได้หรือเปล่า ไม่ตายเหรอเอาแล้วไม่ตายซะแล้วผมมั่นใจเลยเอาละขวามือนะครับงั้นขวามือดวงเองยังแข็งอยู่3ยิงไป3นัดครับ ล่วงไป ล่วงหรือเปล่า ล่วงหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่ล่วงไม่ล่วงมันสูสีกันเกินเอาแล้วนะครับตอนนี้สูสีกันสุดๆไปเลยนะครับ
เฮ้ย
สายมือนะสายมือนะ ไปสี ล่วงแน่บอกเลยล่วงแน่นอน confirm เรียบร้อยก็จะเป็น คนนี้ได้ที่3เลยมาเรียงกันหน่อยมาเรียงกันหน่อยคนที่ได้ที่1ที่2ที่3อ่ะอย่าเพิ่งยิงกันตายเด้อเฮ้ยมาเรียงกันก่อนมาเรียงกันก่อนพี่จะได้จัดลำดับให้ถูกต้องมา
พี่อันดับหนึ่งตายแล้ว
บาย บาย งานสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าสนุกหรือว่าสนุกยังไงสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยแล้วก็ไอเดียอื่นๆนะครับคอมเมนต์ด้านล่างเช่นกันแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน